อาจารย์แต่รอบนี้แม้แต่ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีอนันต์ปัญญารชุนก็บอกว่าปัญหาของประเทศไทยมันซับซ้อน
ก็เป็นซับซ้อน
เกินกว่าในอดีตมีการแย่งชิงอำนาจและมีผลประโยชน์เป็นเดิมพันสูงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ควรที่จะสุ่มเสี่ยงพระองค์ในการมีพระราชวินิจฉัยในกรณีที่ซับซ้อนขนาดนี้
คุณคุณอนันต์เข้าใจไม่พอ
ครับ
คุณอนันต์อาจจะเก่งเข้าใจไม่พอแต่ถ้าเอาสมมุตินะ
ครับ
เกิดมีคณะบุคคลนี่สมมุติเฉยๆนะจะเกิดขึ้นก็ได้ไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ถามว่ามีกฎหมายห้ามไหมขัดกับหลักประชาธิปไตยไหม จะไม่ขัดเลยถามว่ามีตัวอย่างไหมจะมีตัวอย่างเลย นะเอาสมมุติว่า ผู้นำสามเหล่าทัพ
ครับ
ผบสส ผู้นำศาลสามศาล ประธานสภา
ครับ
สองสภา นายกรัฐมนตรี เข้าเฝ้าในหลวง
ครับ
นะ กราบบังคมทูลขอพระบรมราชวินิจฉัย
ครับ
บอกข้าพุทธเจ้าจนปัญญาแล้วที่บอกจะปรองดองปรองดองเนี่ยนะคนนั้นก็ไม่ปรองดองกับคนนี้จะให้ พันธมิตรปรองดองกับนปชได้ยังไงจะฆ่ากันอยู่ จะให้นปชปรองดองกับ สมาคมพ่อค้าราชประสงค์ได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ นะครับปรองดองก็เป็นเรื่องพูดกันเฉยๆเป็นเรื่องที่จะออกกฎหมายเพื่อให้คนพ้นผิดบอกว่าไม่ใช่เขาก็ไม่เชื่ออะไรแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ข้าพระเจ้าทั้งหลายจนด้วยเกล้าแล้วทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยด้วย
ครับ ไม่กลายเป็นพระราชภาระเหรอครับอาจารย์
ก็ท่านบอกว่าจำคำของท่านไว้นะ
ครับ
คำของท่านที่ หนังสือในงานศพ ของหม่อมเจ้าอะไรก็ไม่ทราบนามสกุลทองใหญ่ขอประทานโทษที่จำชื่อไม่ได้ เป็นบิดาพระราชบิดาของหม่อมราชวงศ์ทองน้อยทองใหญ่ รองอดีตราชเลขานุการ ราชเลขาธิการ เป็นพระราชดำรัส ของพระเจ้าแผ่นดินเอง ในยามที่ความสงบสุข ความมั่นคงของประเทศชาติ กระทบกระเทือน นะครับ แล้วจะไม่ให้พระเจ้าแผ่นดินเกี่ยวด้วย จะมีพระเจ้าแผ่นดินไว้ทำไม
ครับ
ให้เขากลับไปอ่านดู ว่าท่านได้ทรงมีพระราชดำริดำรัสไว้อย่างนั้น
ก็ตอนจะถวายคืนพระราชอำนาจพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระเจ้าอยู่หัวก็มีรับสั่งตอนนั้นว่าบางเรื่องไม่เป็นประชาธิปไตยทำไม่ได้
อย่างนั้น ไม่ใช่เรื่องถวายคืน ท่านก็ไม่ทำท่านรอบคอบมากก็ต้องเชื่อท่านสิว่าท่านรู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้การขอพระบรมราชวินิจฉัย
ครับ
ก็คือให้ท่านได้ใช้พระราชอำนาจในการ
อาจารย์ไม่ดึงสถาบันมารับความเสี่ยงทางการเมืองมากเกินไปเหรอฮะถ้าอย่างนั้น
ทำไมนี่แหละนี่แหละคือข้ออ้างของคนไทยที่ หนึ่ง อวิชชาไม่ได้แปลว่าโง่นะไม่ใช่แปลว่าพินโยโง่นะพินโยอาจจะแกล้งถามอวิชชาคือไม่เข้าใจไงว่ามีพระเจ้าแผ่นดินไว้ทำไม
ครับ
ท่านเองเป็นคนทรงบอกว่าจะมีพระเจ้าแผ่นดินไว้ทำไมถ้าบ้านเมืองเกิด วิกฤตแล้วไม่มาปรึกษาพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
ไม่ทรงให้มีส่วนในการแก้ทุกข์ของแผ่นดิน ไม่ใช่ไปบอกให้ท่านขอนายกทีขอตั้งคนนั้นทีขออย่างนั้นทีขออย่างนั้นทีอันนั้นเสี่ยง พระเจ้าแผ่นดินเนี่ย ไม่ได้อยู่เหนือการเมืองอย่างที่เราเข้าใจผิด
ครับ
อันนั้นเป็นอุบายของอำมาตย์ในการแย่งชิงอำนาจจากพระเจ้าแผ่นดิน นะครับในประเทศไทยเนี่ย เรายังไม่เป็นประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเลย
ครับ
เพราะว่าพวกอำมาตย์ แย่งอำนาจจากพระเจ้าแผ่นดินนะครับ พวกอำมาตย์ก็คือใครล่ะก็คือทหารบวกกับนักการเมืองนี่แหละ
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนนี้นักการเมืองมาจากข้าราชการประจำเป็นทหาร นะครับ ทักษิณเนี่ยก็คือมหาอำมาตย์แหละ
ครับ
นะครับ เวลานี้ก็มีประชาชนมีอำมาตย์ มีในหลวง พวกอำมาตย์นี่แหละที่กีดกันไม่ให้พระเจ้าแผ่นดินได้ทรงใช้พระราชอำนาจตามตามคันลอง
ครับ
แล้วการใช้พระราชอำนาจตามคันลองเนี่ยในหลวงท่านทรงบอกเลยเราไม่ใช้ถ้าหากไม่มี
ครับ
เราทำผิดไม่ได้ถ้าเราทำผิดครั้งหนึ่งตายไม่ใช่ท่านตายนะประเทศตาย
ครับ
ต้องเชื่อในปรีชาพระราชปรีชาของพระองค์ต้องเชื่อว่าในหลวงเนี่ย ไม่มีใครรู้การเมืองไทยเท่าท่าน ไม่มีใคร ที่จะรักบ้านรักเมืองไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
เท่ากับท่าน แล้วแล้วทำไมถึงจะไปกีดกันท่านนะ
ครับ
จะให้ท่านไปเปิดประชุม ปีละหน อย่างนั้นเหรอไม่ใช่ท่านก็บอกว่าท่านมีหน้าที่ถ้ามาขอคำแนะนำท่านต้องให้ ไม่ใช่ไปขอท่านว่าเอาคนนี้เป็นนายกนะเอาคนนั้นเป็นนายกนะไม่ใช่โมเดลที่ท่านทรงแก้ปัญหาให้ประเทศไทยเนี่ยอ้าวยกตัวอย่างโมเดลที่สอง นะคะสภาสนามม้าท่านบอกว่าตอนที่ทำสมัชชาสนามม้าคนก็หัวเราะ แต่ว่าเป็นของที่ทำได้เป็นของที่ทำได้
ครับ
ตอนที่ท่านทรงทำเรื่องสนามม้านะ ถามว่าเมืองไทยใช้รัฐธรรมนูญอะไร ใช้รัฐธรรมนูญของ ถนอมใช่ไหม
ครับ
นักศึกษาเรียกร้องประชาธิปไตยกันแทบตายตลอดสมัยของอาจารย์สัญญาเป็นนายกรัฐมนตรีใช้ธรรมนูญการปกครอง ของสัญญาไม่เห็นตายเลยไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญก็ไม่เห็นตายเลย
ครับ
ก็ทำอยู่นะฮะ ก็มีสมาชิกสภานิติบัญญัติอยู่ครบตั้งโดย ตั้งตั้งโดยถนอม
ครับ
เสร็จแล้วก็ ไม่รู้ใครพึ่งใครล่ะ สมาชิกสภานิติบัญญัติก็ลาออกสิบเอ็ดชุดสภาก็ว่าง ว่างแล้วก็นิติบัญญัตินี่ใครเป็นคนตั้งล่ะตามนะ
ครับ
ในตอนนั้นน่ะตามกฎหมายนะ
ครับอาจารย์สรุปเลยครับก็ชูป้ายหมดเวลาฮะ
อ๋อเอาเหรอ
ครับ
ก็ในหลวงตั้ง
ครับ
แทนที่ท่านจะตั้งเฉยๆนะ
ครับ
เอาอำนาจของท่านนะความเป็นประชาธิปไตยของท่านน่ะท่านเห็นเลือกตั้งมันก็เสียเงินมากมันก็ไม่แฟร์คนจนก็ไม่ได้เป็น ท่านก็ให้เลือกกันมาเองเลย สามพัน คนแล้วให้เลือกกันเอง
ครับ
มันไม่มีกฎหมายห้ามแล้วท่านทำได้นี่คือการแก้ปัญหา ซึ่งสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเดะ
ครับ
นะครับอาจจะต้องขยายวง อย่างแทนที่จะมีสุจินดากับจำลองก็อาจจะมีนี่แหละปาร์ตี้ที่ conflict กัน conflict หรือไม่
ครับ
conflict ก็ไม่รู้ทหารกับรัฐบาลอาจจะไม่ conflict กันนะครับแต่ก็มาสิเมื่อตัวเองแก้ปัญหาไม่ได้แล้วอ่ะจะปล่อยให้ฆ่ากันตายหรืออย่างไร
ครับ
ก็ต้องดูตัวอย่างที่ทรงสร้างโมเดลไว้ให้ซึ่งเป็นการพึ่งกัน ระหว่างประชาชนกับ ในหลวงโดยแท้จริง เมื่อท่านทรงมีบารมีมากทรงมีประสบการณ์มาก นะครับก็ท่านก็ให้พึ่งได้มากประชาชนก็ต้องตอบสนองโดยการทำหน้าที่ของตัวให้ถูกต้อง
ครับ
โดยเฉพาะประชาชนที่ ไปเป็นข้าราชการ ทำหน้าที่มีอำนาจในทางการเมือง
ครับ
ก็นี่ไม่ทำหน้าที่นะ แล้วก็ยังจะไม่ให้ท่านได้ทำหน้าที่ด้วยมันก็แก้ปัญหาไม่ได้คุณจะให้ฆ่ากันตายหรือคุณจะให้ปฏิวัติ
ครับ
หรือคุณจะปล่อยตามยถากรรม
ครับ
นะครับคุณจะให้ทำไง
ครับผมไม่ให้ทำอะไรแต่วันนี้ต้องลาอาจารย์เพราะมันหมดเวลาแล้วครับอาจารย์กราบขอบพระคุณครับ
ดีมากดีมากครับดีมากครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมด